ตี
ประเภทการมวนเนี่ยโอ๊ยไปเล่นอยู่บขส
เอาเลย
เนาะ
นี่รถเต้นนกดง ไปรับอยู่บขสนี่
คือสิว่าเจ้าของล่ำมวนเนาะโอขึ้นนี่อดสอยบ่ได้เพราะว่า
เอาอีหลี
โอ้ย
เออหมอลำก่อนสิ่งมันหมอลำก่อนมันต้องคู่หมอสอย
ผู้คอย
ถ้าสอยล่ำดี หมอสอยก็ต้องกล้าวสอยเลยนี่มันพอได้เด้
โอใสโอใสโลด
อ้าวล่ำมึงอ้าวแค่นมา
โอ้ขึ้นซอยอย่างเดียวเลย โอ้ละเนอ
ซอ ยซอยพี่น้องฟังซอย เกาหัวเฮ็ดหยังเฮาสะแตกหัวมึงตี
เออเออเออเอาซอยซอย
มึงหังมาโอ้ขึ้นแล้วผู้เจ้าอยากสอยรถเผาบาง
เออเออสิแม่นมันสิแม่น
มึงโอ้บาง
เออแสดงว่าล่ำดี
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ว่าไป
นกแต่แต่บินขามกอเตย
เออ
เมื่อนี้ผู้ใดสี่กระเทยกูให้เบียร์สองลัง
เดี๋ยว เดี๋ยว
นะ
ขอ ขอเป็นสามได้ป่ะ
บอก
มันมีคนจะจะจะเกทับอยู่
ไผละสิเกทับอ่ะ
เดี๋ยวทีมงานจอเบียร์เราสิดูแลเราผู้ใดเกทับสิไปเอาจากทีมงานจอเบียร์เลย
ไปเลย
เจ็ดแปดเก้าครับเจ็ดแปดเก้าเตอร์เทนเมนต์ดูแลค่ำคืน
อ๋อ
เอออย่าเฝ้าสอยอย่าเฝ้าสอย
นี้ด้วยทุกหมองเด้อเบียร์จากลำปาวโปรโมชั่นก็มาถึงเรียบร้อย ขอบคุณครับเจ็ดแปดเก้าเตอร์เทนเมนต์อีกหนึ่งคิอ่าผู้จัดจากกรุงเทพ
อะ
พระประแดงโปรโมชั่นป้าช่วยผ้ามวลมิกหอยโปรดักชั่น หลาย ๆ ทีมงานผู้จัด นี่คือ 789เตอร์เทนเมนต์ครับที่ดูแลคิวประถม และก็หลาย ๆ ทีมงานพร้อม
อันนี้เจ็ดแปดเก้าเพิ่นเอามาให้แม่นบ่ต่อไปเนี่ยสิบสิบเอ็ดสิบสองบาทนี่
เอา
เอาห้วยห้วยห้วยมันคือเป็นจังซี่เอา
บ่มันธรรมดา
ไม่ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยไปเอาน้องข่อยมาออดิชั่นน้ำดีกว่าเอ้ย
ไปล่ะ
มาบักหลามาได้ยินข่าวว่าสิได้สิมาออดิชั่นมาลูก
เอาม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 ีหญิงอยู่ตีแล้วเนี่ยพูดสิบอดิสันเออ
ผู้ใดล่ะ
มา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 
น้องเล่าน้องเล่าเร็วหลาเร็วบักหลาเร็วผลมาก่อนหำ
น้องใช่ลาไป
คือสิอายุยังอ่อนอยู่เนาะ
โอ้ยน้องไอ้แซบ
ไม่รู้
มึงเชียร์กูรถหำ
อ้าว
ฮะ
ห่วย
อันว่าพื้นน้องนี่บ่เป็นน้องข่อยเด้
น้องไปแซบ
น้องพ่อใหญ่ข่อย
เอาผู้ใดนี่คือบ่มีแขวประท่านโทษตบปูเอ้ยตกมาปีนี้สิปลูกมันหรือสิปลูกอ้อยก็เฮ็ดร่องดีแท้
มึงบอกจะซื้อถอดนุ้ยเรายังยังอยู่ที่
เออ
แขวนี่มีอยู่แขวนั่น
เออ
โอ้ใส่ละแขวนั่น
มีแห้ง มีแห้งเว้าบ่น้อพอข่อย
ใส่แขวบ่มี
มี
อยู่ใส่พอ
เอาไปอยุจูพลาสติก
ฝาเฉยอยามาหาต้มลูกต้มเต่า มีแขวพะนะ
โอ้โอ้โอ้หาแขว
โอ้ยอย่ามาหาตัว
ห่วย
บอลเด็ก
เลย
มาเสียงว้าย
น้อยยัง
โอ้ย
อุ้ยมาเล่น
ขอโทษ ขอโทษสำหรับผู้กินลูกชิ้น
อุ้ยเถ่าหาเล่นเป็นตะขี้เดียดเว้ย
โอ้ยจะขี้เดียดมึงได้เขียวซื้อๆก็ได้
โอ้ยมาท่วงว่าแขวบ่มีเพิ่นแหม
อีพอเอ๋ย อีพอเอ๋ยเอามานี่เอาเอามาให้พ่อจะดินใส่จะเข้ากันนะ
ครับ
โอ้ยอีนุ้ยอีบอดี
ป๋าเสยเฮา
ออกก็สิบ่ใส่มันเชียงเอา
ครับสวัสดีครับป่าครับสุขภาพแข็งแรงครับ
จ้า
เอา
ยังอยู่คือเก่า
เฮ็ดอีหยังแน่สุมือนี่เอาถามข้าวถามข้าว
โอ้บ่ได้มาลำบูห้าปี
โอ้ยจะมาถอมาลำบาก
โอ้ก็สิบ่ได้มานี่
เป็นจังไดพอ
โอ้ติดยาหนัก
โอ้
ว่าแล้วเป็นจอยๆวะ
ย ซูมือนี่อบายยมุกมันไหลายโดยเฉพาะยาบ้าเม็ดละสิบก็บาทยี่สิบก็บาท
เห็นบ่ลุยอย่าไปใกล้เด้อลุย
เท่าสิเท่าล่องไปแห้งเราจะได้จะไปหาสูบมาจังสั่น
กายตายเลย
เออ
ว่า
ได้พออย่าบ้ามันบ่ดีได้พอไฟไฟมึงสอนพอมึงดูหำมึงสอนพอเลย
โอ้ยใหญ่ใหญ่ซื่อๆเถ่าซื่อๆเนาะนิสัยเนาะ
เออ
ว่ามา
เป็นตัวอย่างให้กับเล็กๆเด็กน้อยแหน่อย่าจะไปหาเฮ็ดตัวทีบตัวแดนมานั่นเนี่ยว่าติดหวานติดยาแนวใดเดี๋ยวนี้
เนาะ ยาบ้าแม่นบ่เบาอยู่เดี๋ยวนี้
บ่
ยาหยังสั่น
ยาเบาหวาน
คือสิติด
ว้ายบ่ติดจังไหนขาดบ่ได้เด้อ
ที่
ว่า ขาดนี่ช็อกโลด
แมนอยู่ดอก
เลยบ่ได้มาน้ำหมู
คือกันกับไฟนั่นล่ะ
อืมคิดว่าหลายคนอยู่ดอกอยู่นี่ก็ได้ผู้ที่ติดยาเบาหวาน
เออ หลายคน
บ่หลายละพอหลายคักๆนี่แหล้ว
แมน
เออเอา
ไอ้บ้าสิมาออดิชั่นอีหยังเราไอ้อีพ่อปู
เออ
สิมาออดิชั่นหยัง
เอาว่าพื้นสิมักร้องเพลงหรือว่าสิมักรำหรือว่าสิมักหยังนี่กราบสอบมามาเบิ่งดูว่าซั่น
ที่
เออ
เอาล่ำให้ฟังจักหน่อยเนี่ยพอดีหมอแค้นกับมี่
เออเอาแค้นกับพี่
เอาเอาหล่ะเป่าเป่าเป่า
แค่
เอาจังสี่ซะพอ
ร้อน
เออ
ว่า
อยากฟังล่ำชัดๆ เจ้าไส้เขียวซะ
เดี๋ยวพ่อได้เขียวมาชัดตีหลอน
แห่งไซแห่งไซนั่นแหละแห่งบ่ชัด
นะเอาเป่าเป่าเป่า
เอาเป้าเป้าหลอนเป้า
มึงจะลำไล่บักหลอนบัก
บ่แม่นล่ำก่อนเป่าเอ่อล่ำไปซื่อๆนี่ละ
ล่ำหยังสั่น
ล่ำอย่างสัตว์
ล่ำ
นี่
ล่ำเรียงธรรมดานี่ละ
ขอนแก่นล่ำขอนแก่นขอนแก่น
เฉพาะบ่อยดาบสอบ่อยมึงเบาเบิดปีเลยเนาะผัวมึง
เราขึ้นก็พอถึงบ้านถึงเมี่ยงเขาหลดติ
เออ เอาขอนแก่นอีพอ
อืมมีรถหยังก็มีได้
เออ
แต่อย่ามีรถไถสิผ้าให้ยากใหญ่
มันยากหม่องใด
เป็นอย่างนอก
ขั้นบ่ไถก็บ่ได้ไปไถให้จังถือใจ
ว่าแล้ว
โอ้สำหรับผู้มีรถไถ
ขั้นบ่ไปไถให้ฟังเสียงจมจนขี่ไหล
กูจะกลับไปขายรถไถคันอยู่บ้านอยู่
จมเป็นฟืนเป็นไฟก็เลยไปไถให้
เออ
ตัดความลำคาญ
ขั้นมันไปไถไว้ถ้าเงินนั้นได้ไหล เพิ่นบ่มาย่างไก่ขอยเลยให้ใส่รถไถนา
โอ้ ยาสุภาพกันอยากมีหลายรถไถรถสีสุ่มไปไถให้ข่อยแน่ไปไถให้ข่อยแน่ติ
เขา เขาไปเฮ็ดเขาไปเฮ็ด TikTok
เออ
รถไถเป็นเส้น
โอ้ เป็นล้านวิว
บ้านนั่นล่ะ
ก่อนนั่นแต่ว่าพอเห็นเงินมาหาผู้รับจัก
ไปหาผู้คุณแล้วเนาะเฮือ
มันไปไหน
เอาห้าเนี่ยก็ได้
เออ
เอาผู้ใดสิมาออดิชั่นต่อบาท
โอ้ เดี๋ยวเอาได้สั้นจี
ถามมาเนี่ยละมาอย่างนี้ดิ
มุดตัวรับก่อนจี
อัน
รับสิ่ง
อันถามในอายุจักปีแล้วปีนี่
ฮะ
อายุจักปีแล้ว
เจ็ดร้อย
โอ้ฮะเนี่ยก็
เจ็ดร้อย
อายุเจ็ดร้อยปี
โอ้ย เงินผู้สูงอายุกู
โอ้มาผู้สูงอายุเจ็ดร้อยอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว โอ้สิอยู่ได้อีกสามปีอยู่เจ้านี่
ฮะ
สิอยู่ได้อีกสามปีอยู่แต่อาม่าอย่างก่อนมันนี่บอกตรงๆชัดๆ
เออ โอ้มันนี่ดาบสอเอินมา
โอ้เพิ่นเอิ้นมาหยัง
เอินมาแทนพวกสูนี่ละ
โอ้
ชัดบ่อยหาบัดนี้
แต่ว่าพ่อใหญ่นี่เราเราเรายิงได้ขอเข้าใจว่าเรายิงได้
ถ้ามาอยู่น้ำปฐมนี่เนาะเดือนซีนี่
เออ
พอว่าติดตลอดเลย
ติดหยัง
เพราะว่าจ้างปฐมวัดนี่เพราะมันได้แต่หมอลำถือ
เออ
ได้ได้ผู้เชิญพระเวทพร้อม
เออเอาจะเสื้อพระเวทตีพอ
ว้ายเชิญพระเวทได้นี่
ก็เห็นแต่จานโจเสื้อโจเสื้อก็เอาสั้นจักบาทเนี่ย
อ่าฮะ
เสื้อจักบาทเนี่ยจักจักหน่อยเนี่ยพอเพิ่นสิเข้าเมืองให้เฮาบ่
โอ้จ้างปฐมได้คนเชิญพระเวทคือป๋าเฉยจะเป็นคนเชิญพระเวท
เออ อย่าเด้อวงวงเจริญเพิ่นยืนอยู่ข้างอยู่เด้วงเจริญ
โอ้เส้นพอดีใส่กองพอพอ
เอิมสุนใจโยบันพระญาบ่ลมสี
สมัยเก่าอีหลีพี่น้อง
สุนใจจนแบนเงา จอมเจียงเจ้าจอมจากบุญสู้เสยสักสอบหกเท่ากอบกับกัน เป็นที่น่าอัศจรรย์เสียงเนียงนั้นเจียนกอง เสียงถึงต้องสากู คนเทพาใจสันสถานปันทั้งปวง ในเขาหลวงสีเนโนลา ไปวันวาดถ้วยสามทั้งขัตตะบริพันธ์เจ็ดสัตว์ขอบขันบริดาน เขาจากกาวานกวยกอดแก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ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 พ่อสะก่อนพ่อยังอีก
ง ฮะ
ครับ
เออ
ไปเอายาดมมาเศร้าแล้ว
เอา
ยาดมมาสะก่อนเพิ่นเศร้าแล้ว
ข่อยว่าพ่ได้ใส่ยาดมยา
นี่ละสิมาออดิชั่นนี่
ยา
ปีหนาสิมายุ่งปฐมนี่อ่าบุญเดือนสี่บุญพระเวทเชิญกูเลยตอบมึงเลย
แม่นแล้ว ฝากกับพี่กับน้องพ่อ
เอา
เออฝากฝาก
ทำนี้
ลุยเอาพองไป
นะ
แล้วก็ยาดมอยุโตะไอายเด้อเดี๋ยวให้เราดม
ไปกินยาเบาหวานซะพอ
ไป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 กินยาเบาหวานพ่อเบิ้
ไปไป
เอาส้มทุกคน
งเบิ้งพอมึงนำ
เอาเกียร์ไป
เอาเคลียร์เกียร์กันแซมเกียร์พอมึงละ
โอ้ย คนเกียร์กับพวกเกียร์จักเกียร์
เว้ยยักษ์ปนันถอ
จะปานนั้นดอกว่านั้น
ยางก็ได้อยู่
เอาไปพอไปเอา
มึงก็เห็นไปทัวร์เนาะไอ้ายเนาะ
เอาศิลปินแท้แน่นอนเข้ามาสาม.
ป้าป้า